พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างโรงมหรสพหลวงแห่งแรก เป็นของขวัญแก่พสกนิกรชาวไทย ไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ พระราชทานนามเป็นที่ระลึกว่า ศาลาเฉลิมกรุง เป็นอนุสรณ์สถานคู่กับสะพานพระพุทธยอดฟ้า และพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในโอกาสฉลองพระนครครบ 150 ปี โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง เปิดฉายเป็นปฐมฤกษ์ด้วยภาพยนตร์ฝรั่งเสียงในฟิล์มเป็นแห่งแรกในประเทศไทย เรื่องมหาภัยใต้ทะเล เมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2476 กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย